เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank 30 กว่าดาวนะครับกับการเล่น Marja นะครับผม คือตอนนี้เนี่ย Marja เนี่ยมัน rework มานะครับ skill อะไรมันก็ค่อนข้างเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ มัน เก่งขึ้นมากนะครับคือผมก็ลองเล่นมาประมาณเกม2เกมแล้วนะครับคือค่อนข้างโกงมากๆนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยท่าหนึ่งมันก็อารมณ์ประมาณมูหลาดนะครับ ก็ผมเล่นเซตประมาณนี้นะครับผมดาบตีเร็ว Swing Handle ชิ้นแรกเลยนะครับแล้วก็ แช่แข็งแล้วมันก็แล้วแต่นะ คือ Marja มันเล่นได้หลายเซตนะครับ แต่ผมเล่นประมาณนี้นะครับ blink ไปหนึ่งที คือ Marja ตอนนี้เนี่ยเวลาเรา blink ไปเนี่ย ทำ damage ด้วยนะครับผมแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมนึกว่ามันจะโดนนะ มันไม่โดนนะครับผม <laughs> คือ Marja ก็ ที่ผมเล่นออกเป็นดาบ Swing Handle เนี่ยเพราะว่าเวลาเราอัพท่า2มาปุ๊บเนี่ยมันจะมีค้างคาวรอบตัวนะเวลาเราตีหรือว่าใช้ skill อะไรพวกนี้นะครับ ค้างคาวมา เป็นตูเลนเลยครับผม <laughs> เอาเด็กท่า2เชื่อมโยงแล้วก็ตีธรรมดาไปครับผม เอาเด็กจะหนีไปไหนล่ะ เอ็งวิบวับได้เราก็วิบวับ ยูเลส นายมาลาช็อตแต่ไม่เป็นไรเพื่อน <laughs> คือ ที่ออกดาบ Swing Handle มาเนี่ยที่ตีเร็วนะครับเพราะว่าเวลาเราตีธรรมดาทีนึงเนี่ย ค้างคาวมันจะเป็นจิกนะครับผมแล้วก็ มันจะเพิ่มเลือดให้เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตีเร็วๆเนี่ย ค้างคาวแม่ง ตีรัวมากเอาดิ ไม่ต้องมา stun ครับผม ulti cooldown โคตรเร็วครับ <laughs> เลเวล4 cooldown 10 กว่าวิบ้าหรือเปล่า ไปเราก็ เล่นต่อไปเรื่อยๆครับผมพยายามเก็บค้างคาวให้ได้เยอะๆนะครับเนี่ยตีไปเดเน้นตีธรรมดาไปเลยครับผมค้างคาวจิกครับเอาเด ulti มี แตกไปหนึ่งแล้วก็เชื่อมโยงดูดเลือดครับผมค้างคาวจิกมันเอาดิ <laughs> อย่างโกงผมบอกเลย <laughs> มา เล่น Marja นี่ก็พยายามกดตีปกติไว้เยอะๆนะครับผม เพื่อนๆจะออกเป็นอโพคาลิปก็ได้นะแล้วแต่นะครับจะออกทั้งดาบ Swing Handle ดาบอโพคาลิปเลยก็ได้นะ ค่อนข้างโกงนะผมบอกเลย ตีธรรมดาเนี่ย ดูดิค้างคาว6ตัวครับผม มาไหมล่ะบอกเลยค้างคาว6ตัวนี่หน้าไหนใครก็ได้ครับโอ้โหโดนแปะโดนนู่นนี่ไปแล้วครับไม่ต้องมาตดใส่เพื่อน <laughs> อยากบิงไปนะแต่เพื่อนเราไม่เข้านะครับ ไปดูดเลือดไปก่อนครับ ถ้า2ดูดเลือดกับคีปก็ถือว่าแรง ทำให้แบบว่าเล่นแล้วรู้สึกว่า พิ้วมากขึ้นเยอะมากๆนะครับผมเอาละได้ดาบมาแล้ว ผมบอกเลยแค่ได้ดาบเนี่ยแม่งก็โกงแล้วครับ <laughs> เอาไหมล่ะ มีอันตีครับผมโจ๊กเกอร์นี่ ผมไม่ค่อยชอบเลยครับเวลาเรียบร้อย เวลามันแปะอันตีแล้วแบบ เราเหมือนติดใบครับ เดี๋ยวมันตดใส่เราครับผม ดูดเลือดไปก่อน คือ Marja เนี่ยเสียอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีซีซีแบบทำจังหวะให้ตัวเองนะครับ แต่ถ้าสมมติมีซีซีตอนนี้เนี่ยมันก็ถือว่าโกงเกินไปนะครับ <laughs> คือเท่านี้เนี่ยก็โกงมากแล้วนะ 1-1นี่คือได้หมดเลยผมบอกเลยว่า 1-1เนี่ยผมยืนตีปกติเนี่ย ไม่มีใครสู้ได้เลยนะเล่นมาเกม2เกมเนี่ย <laughs> อันตีไปแล้วฮะ อันตีแม่งก็เร็วมากๆครับผม <laughs> มา ดูดเลือดก่อนครับเนี่ยเห็นไหมค้างคาวจิก จิกรัวๆครับ เวลาเราตีเนี่ยบอกเลยว่าจิกยับยับครับผม ท่า2ไม่โดน เอาไหมล่ะอยากจะบิงไปเอาดิ มาดิครับ เอาดิเล่นไหมโอ้โหมูหลาไม่เล่นต่อหรอเพื่อนเมื่อกี้เอา ค้างคาวจิกครับผม <laughs> เอาเดนี่เป็นตูเลนภาคตีปกติปะเนี่ย <laughs> ท่าหนึ่ง เฮ้ย นี่มอตอสนี่ก็ไม่กลัวครับผมมีอันติเพื่อน ไม่ต้องมาตดใส่ครับผม แล้วเองจะหนียังไงเรียบร้อยครับแตกหนึ่ง เอาโอ้มือลั่นครับผม <laughs> โอ้ท่าหนึ่งบิงไม่ใช่เอาดิ ไม่ได้มอตอสเข้าเลยเพื่อน มีอันติ รอไปก่อนฮะ ฝั่งตรงข้ามมันตัวระยะไกลค่อนข้างเยอะนะ ไม่ใช่ไกลเยอะหรอกแต่แบบว่า เนี่ยโจ๊กเกอร์นี่อันติแม่งแบบ เขาเรียกว่าขัด Marja ได้ดีมากนะครับ <laughs> แต่ผมว่าเดี๋ยวโจ๊กเกอร์น่าจะโดน nerf นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมัน ค่อนข้างเก่งเกินไปนะครับผม ดูเลือดไปก่อนครับ มันจะมาตดอีกแล้วครับผม <laughs> ดีนะอันติไม่งั้นโดนเกี่ยวโดนตดตายแน่นอนครับ ดูเลือดไป ต้องหาจังหวะทีมเล่นพร้อมๆกันนะครับ มีกดแข็งและ คือฝั่งเรามันก็ไม่ได้มีตัวชงเยอะนะครับผมตัวชงก็มีแค่เวเลสตัวเดียวนะ เวเลสชงให้แล้วครับผมแล้วยังไงเราตีค้างคาวจิกไปดิ จิกแล้วแตกครับผมเอาดิ อยากจะได้ตัวนี้มากๆเอาดิบอกเลยว่าเอเลนดอร์นี่ 1-1ได้หมด 1-1 เนี่ยได้หมดทุกตัวเลย Marja ผมบอกเลยเอาไป offlane มันก็โคตรเก่งเลยครับ อาจจะแพ้ไป late game อาจจะไม่ได้เก่งมากนะแต่ตอนต้นกลางเกมเนี่ยคือโกงมากๆนะครับ ตีไปดิ ไม่ต้องหนีครับผม โอ้โหมอตอสมาเดตีธรรมดาไปดิเอาดิ เอาดิใส่สุดเนี่ย มันเกี่ยวแส้โดน ตายแล้วฮะ <laughs> 1-1ได้หมด 1-2-1 ก็ยังพอไหว <laughs> เอาแล้วไงกระโดดพลาดด้วยว่ะ มันมีตัดเลือดแล้วนะ UA นะครับ ผมก็จะดูดเลือดเบาลง ค่อนข้างเยอะนะ Marja นี่เน้นดูดเลือดเยอะมากนะครับ แล้วนี่ยังไงเอาไบค์เอาไม่น่ารอดครับทรงนั้นอะ <laughs> ผมบอกเลยว่าไบค์ยังไงก็ไม่รอดครับผม อันติมีอันติมี มานี่มันกดระเบิดครับผม เรียบร้อยครับ มอตอนนี่ยังไงก็สู้เราไม่ได้ครับผม <laughs> ไปข้างข่าวจิกไปครับจิกไป จิกแล้วดูดเลือดกลับมาแต่เพื่อนเราบวกกันตรงกลางว่ะเพื่อนมีอันตีแล้ว ตีมี่มันเอาสุดจริง แต่เพื่อนเราตาย3คือตอนนี้เนี่ยผมดูเหมือนผมเล่นง่ายนะครับแต่ทีม ไบค์กับเอลซูอย่างนี้มัน ไม่เกิดนะเกมนี้ มันเลยดูแบบว่าเกมตามๆนะครับ มา เดี๋ยวชิ้นออกมาผมจะขึ้นเป็นเดเดมนะครับผม ยังไงวัดหรือเปล่าวัดหรือเปล่ามันไม่อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาผมจริงโอ้โห เอาดิ ตีแตกหนึ่งเอาดิ เฮ้ยเพื่อนเราอยู่ไหนหมดอ่ะเอา โอ้โหงานหยาบเลยฮะ <laughs> ตีมี่กดดันไปเรื่อยๆครับผม เอเลนดอร์ด้านข้าง มีค้างคาว6ตัว เอาดิ โอ้โหโอ้โหซีซีรัวๆตายว่ะเพื่อน <laughs> เกิดมาเดี๋ยวตายครับผม <laughs> เริ่มสู้ไม่ได้แล้วว่ะเพื่อนๆคือ late game Marja มันก็จะแบบ ไม่ได้เวอร์มากนะครับ คือตอนนี้เนี่ยต้องอยู่กับนี่แล้วอยู่กับทีมแล้วเพื่อน ค้างคาวจิกไปโอ้โหไอโมตอสแม่งโคตรแรงเลยเอาดิเอามันดิเพื่อนเรามีแข็งเรามีแข็ง โอ้โหไอโจ๊กเกอร์ใบแข็งผม แม่งอย่างเกลียดเลยครับพูดกันตรงๆ เวเลสพลาดแล้ว โอ้โหกันบ้านไปเพื่อนกันบ้านไป อีก4วิเราเกิด Dark Slayer เกิดแล้วด้วย โอ้โห เอลสูซูมไม่โดนว่ะเฮ้ย <laughs> มารีบไป โจ๊กเกอร์อยู่บนแม่งตี Dark แน่นอนดูทรงไม่มีใครโผล่ map เลย ไปดู Dark ไปดู Dark เพื่อน เอาแล้วไงเอลสู โอ้โหแตกครับผม เราสู้แล้วว่ะค้างคาวไปจิกมันดิเพื่อน ค้างคาว3ตัว พัดท่าหนึ่งมาท่าหนึ่งมาปล่อยค้างคาวไปแล้วเอาดิแตกหนึ่งเอาดิครับผมมาดิเอเลนดอร์ เอาดิครับผม <laughs> ตีโคตรแรงเลยจริงๆ Marja เนี่ย <laughs> โคตรเวอร์เลยครับ คือเล่นยังไงก็ได้ให้แบบว่ามีค้างคาว6ตัวแล้วแบบเราตีธรรมดาไปอะ แม่งก็โกงแล้วครับ <laughs> โอ้ ผมว่าได้อยู่นะ น่าจะตีบ้านได้เราว่าออฟมั่วกว่าเอลซูบอก ไบนี่ก็ มึนๆอยู่นะครับตีบ้านเดี๋ยวเพื่อนผมไม่เอาแล้วผมตีบ้านแล้วครับ <laughs> เกือบแพ้ครับผม ก็คือสรุปแล้วเนี่ย Marja เนี่ยนะครับมัน แนะนำว่าถ้าจะไปเล่นนะครับให้เล่นแบบว่า เน้นตีปกติเป็นหลักนะครับผมเพราะว่าด้วย skill อะไรเนี่ยมันก็ ทำให้ Marja เก่งขึ้นนะครับแต่ที่มันโกงจริงเนี่ยก็คือไอ้ตีปกติแล้วแบบค้างคาวไปจิกรัวๆเนี่ยแหละนะครับที่มันโกงมากๆนะครับผมก็ ถือว่า rework มานี่ ผมว่าอีกไม่นานโดน nerf นะดูทรงแล้ว <laughs> มันค่อนข้างโกงเกินไปนิดนึงนะครับแต่ late game ก็ถือว่าเป็นตัวธรรมดานะสำหรับ Marja นะครับผม ทำ damage ไป30อ่ะยังไงก็ไปลองดูก็ได้สำหรับ Marja นะครับ rework มาค่อนข้างโกงมากนะครับยังไงก็เจอกันนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ